เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยครับ มาเนี่ยโอ้แขนโจโกะ ที่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปคักขนาดพี่น้องเอ้ยลมว้อยว้อยครับพี่น้อง ลมพัดงาใหม่ครับพี่น้อง <coughs> ซอยๆพี่น้องฟังซอย สาวส่ำน้อยบ่จักบ่าวปุ้ยจุผัก สาวส่ำน้อยบ่จักบ่าวปุ้ยจุผัก แล้วเขาแหย่เขานานผักอ้ายๆขอบักเขียยาวจักสองหน่วยแหน่ส่ำนี้ก็ว่าซอยเนาะพี่น้องคลิปหน้าก็สิซอยคือเก่าละพี่น้อง กราบสวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม FC สู้ขู่สุคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับมื้อนี้ ที่พาพี่พาน้องครับมากินซาซิมิกุ้งฝอยครับพี่น้องเพียไตหยาบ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 อยู่พี่น้องมีซาซิมิเด้อพี่น้องเด้อกุ้งฝอยครับบ่แม่นกุ้งใหญ่ครับพี่น้อง มามาพี่น้องมาบัดนี้เนี่ยโอ้ยสายกุ้งครับพี่น้องสายกุ้งเต้นมาเด้อครับมาแซ่บๆกับบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้ ถ้าเขาเห็นกุ้งบ่ได้กับคุณพ่อแต่คุณนิชาล่ะพี่น้องคุณนิชากับอาลีครับพี่น้องอ่ะจังแดงมากินน้ำกันเด้อครับเด้อก้อยกุ้งหรือว่าโคโยตี้ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก้อยกุ้งน้ำกันครับหรือว่าซาซิมิกุ้งฝอยครับพี่น้อง อ่ะมานี่มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยสิลงมือแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ครับหอมผักชี พริกครับแม่วันศิลป์เป็นผู้ซอย บ่าวปุ้ยเป็นผู้ปรุงครับลงไป เป็นหยังคือเอาผักใส่ก่อนตียามันเต้นพี่น้องเอ้ยเอาผักไว้เต็งไว้ ฮะ ผักเต็งยังน้อยพี่น้องนั่นละบาดนี้ มาพี่น้องมานี่ น้ำปลาครับ โอ้ โห คักขนาดเลยเมี่ยมเมี่ยมเมี่ยม ปิดไปก่อนพี่น้องปิดไปก่อน เต้นดงๆเลย นี่พี่น้องพวกน่ะเต้นเด้งๆบุ้ย เอา ใหญ่กว่านี้บ่มีบ่เฮือแนวปิดแหม มาครับมามาเลย เปิดออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย ผงครับผง ใส่ลงไป ผงครับเนี่ย ผงแสบผงนัว เสียดายพี่น้องเต้นดงๆอยู่ออกมานี่จากหรอ อ่ะอยู่นี่สักเกินเด้อ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วพี่น้องหอมๆ น้ำปลาแดกพี่น้อง ฮะน้ำปลาแดก โอ้ฟงออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยออกเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้พริกเด้อบัดนี้ ออกเด้อครับ เอา หยิบขึ้นพี่น้องบาทนี่ บักนาวครับพี่น้อง นี่ นาวเด้อพี่น้องเอ้ยหอมบาทนี่ ซาซิมิกุ้งฝอยครับ นั่นละมาเนี่ยขออยากคนหน่อยพี่น้องเอ้ย พุ่งลงๆเลยพี่น้องเอ้ย ไป ซีมครับซีมพี่น้องมาเลย ซีมพี่น้องซีมครับบาทเนี่ย มาเด้อครับ สายกุ้งสดครับ มาพี่น้องมาแซ่บ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยครับ มาเนี่ยโอ้แขนโจโกะ ที่เขาคั่วหัวหอมเข้าไปคักขนาดพี่น้องเอ้ยแซ่บ บุบ บุบ ฮะพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ยิ้มยังตักใส่ไม้เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อครับบาทดิ นี่เขาน้ำบ้าปุ้ยครับพี่น้องมานี่ โอ้ มันบรรยากาศดีครับร่มสีไว้ๆครับพี่น้อง ของเขาทางพี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา จำเขากันพี่น้อง ตอนสีเศร้าๆครับ เด้อเขากับบ้าปุ้ยพี่น้องเอ้ย มาครับป่ะนี้มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องกินข้างสาครับ ลมว้อยๆครับพี่น้อง ผมสิว่าข้าวเหนียวครับ บรรยากาศดีพี่น้องข้างสาลมว่อยๆ ปลากระเสียดหน่อยครับ ก้อยกุ้งครับมื้อนี้ ยอดมะระครับ ขมดี ลมพัดงาใหม่ครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้พาพี่พาน้องครับ เปลี่ยนบรรยากาศหม่องกินเด้อพี่น้องเอ้ย ยอดมะระ ใส่อ่อมไก่ก็แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ ได้หลายครับมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พันได้ตกอยู่ฝน <coughs> ตกมามีแต่แนวกิน กุ้งฝอยตัวใหญ่ครับ สดๆ เต้นดงเด้งดงเด้ง ทีมงาน ไปแล้ว ไปแล้ว แม่น้องไผ่ครับ พวกเสียงเอิ้นงัว เข้ากันครับยอดมะระ โอ้ กินบ่นี่ไปอยู่ไสล่ะพี่น้อง ยอดมะระ ขมตายบ่เลี้ยงเพิ่นว่า นี่แม่น้องไอครับเร็วเร็ว พวกปากเจ้าคนพี่น้องเลย ผักกระแสบพี่น้อง ขมดียอดมะระ เลือดมาค่ำสุดท้ายยังขมริ้วอยู่พี่น้อง ผู้ได้ปรุงมาแซ่บพอแต่พี่น้อง <coughs> สุดครับ ลืมมาเขามาขึ้นพี่น้องผมก็เลยมา หนึ่งว่างเรากันอีกอย่างไม่ได้เขาฮ้อน ขึ้นมาใหม่ๆพี่น้องจากสาเต้นน้องเด้งน้องเด้ง สุดยอดนะครับ เดี๋ยวหาปลาเกินพี่น้อง <coughs> นี่ขลำอยู่พี่ไปเลย วันคือเดี๋ยวมานำอยู่ท่านเนาะ หากระหล่ำ คุยกับบาทกัน ปูมือสีน้ำแหนบจังมาเด้อพี่น้องเด้อ ซ้อมขึ้นมา เฮ็ดเป็นไดบุพี่น้องกินข้าวบ่ได้เหี่ยแตกออกปานนั้น บ่แม่นตากแดดเด้อบัดใด หอมครับกุ้งบ้านเฮา ตุ้ยครับใหญ่ๆพี่น้อง สนุก ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาบรรยากาศดีครับพี่น้อง คิดไปนำฟังเสียงรถไปนำ แซ่บบ่แซ่บบ่ คุยกับกะหล่ำครับแซ่บเป็นรสชาติหนึ่งพี่น้อง สีเผ็ดๆสีหวานๆ แซ่บ มื้อนี้ผักหลายครับ จะได้กินผักหยังแหน่มื้อนี้ ห่อผักนี่ล่ะพี่น้องซาซิมิกุ้งฝอยเด้อพี่น้อง ห่อ โอ้หนาแท้พี่น้องเข้าปากลมบ่เนาะ เอาจักบาทก็เถอะ <coughs> กินได้ก็แซ่บคำนั้นพี่น้อง ว่าที่เช้าก็คือต่ออำลำอำลำอยู่ บ่แล้วห่อผักแล้วคงสิแซ่บกว่าเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าใครห่อแต่ที่แรกแล้ว ว่าแมวกะหล่ำมานำอยู่หาไสก็บ่เห็น โอ้เรียนเนี่ยครับ กินมื้อนี้จะเอาไปไว้ใส่แล้ว สวยต่อกองเป็นครับพี่น้อง อุ่นกินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับอีกรอบหนึงเถอะครับที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องอัสลาเชฟนี่ครับพี่น้องซาซิมิกุ้งสดเด้อพี่น้องเด้อกุ้งสดหรือว่ากุ้งฝอยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อเก่าแล้วครับมื้อนี้ผมบ่าวปุ้ยกล่าวคำว่าสวัสดีครับจิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บครับพี่น้องแซ่บ